สวัสดีครับ วันนี้หมาคาบข่าวจะพาไปเจาะลึกสถานการณ์ร้อนระอุที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ เรื่องนี้กำลังเป็นที่จับตาของทั้งประเทศครับ ปฏิบัติการใหญ่ของทหารไทยครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะเป็นการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำอธิปไตยของชาติ พร้อมผลักดันชาวกัมพูชาที่เข้ามาอยู่อาศัยอย่างผิดกฎหมายออกไปจากพื้นที่ บอกเลยว่าเรื่องนี้ซับซ้อนทั้งประวัติศาสตร์ กฎหมาย และมิติด้านมนุษยธรรมครับ ล่าสุดจุดไฟร้อนอยู่ที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วครับ หลังจากกองกำลังบูรพาของไทย เดินหน้าเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่กัมพูชาสร้างรุกเข้ามาในเขตแดนไทย ใช้รถแบ็คโฮลุยพังกันต่อหน้าต่อตา และไม่ใช่แค่ฐานทหารนะครับ แต่ยังรวมถึงบ้านเรือนชาวกัมพูชาที่เข้ามาอยู่อาศัยอย่างผิดกฎหมายด้วย เสร็จแล้วก็ติดตั้งป้ายสามภาษา ไทย กัมพูชา และอังกฤษ เขียนชัด การบุกรุก ผิดกฎหมาย ถ้าไม่ออก มีคดีแน่นอน งานนี้ฝั่งกัมพูชาบางกลุ่มไม่พอใจ บอกว่าทหารไทยบังคับให้ทิ้งบ้านเรือนใกล้แนวพรมแดน กลายเป็นประเด็นที่ร้อนขึ้นไปอีก แต่ที่ถูกจับตาหนักคือ บ้านของกำนันลี ผู้ถูกระบุว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ปลุกระดมชาวเขมรให้ปะทะกับทหารไทย บ้านหลังนี้กลับยังไม่ถูกรื้อ ขณะที่บ้านชาวบ้านทั่วไปหายเรียบ และอย่าลืมครับ ความขัดแย้งไทยกัมพูชา มันไม่ใช่เรื่องใหม่ โดยเฉพาะที่ปราสาทเขาพระวิหาร จุดศูนย์กลางแห่งประวัติศาสตร์ความขัดแย้งที่ยังเดือดไม่หยุด ล่าสุดยังมีรายงานว่าปราสาทได้รับความเสียหายจากการยิงปืนใหญ่ ฝั่งกัมพูชาก็อ้างว่าเป็นการระดมยิงจากทหารไทย แต่ในอีกด้านหนึ่ง ก็มีภาพที่ทำให้ใจฟูเหมือนกันครับ ชาวบ้านไทยและพี่น้องมุสลิม เดินทางมาให้กำลังใจทหารถึงแนวชายแดน ร้องเพลงชาติไทยกันเสียงดังลั่น มอบสิ่งของจำเป็นให้ทหารที่ปกป้องอธิปไตย ผู้บังคับชุดเฉพาะกิจอรัญประเทศก็ยืนยันชัดครับ ว่าสถานการณ์ทั่วไปยังปกติ ไม่มีการห้ามประชาชนมาให้กำลังใจทหารแต่อย่างใด ด้านชาวบ้านเองก็คาดหวังว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะรีบแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาให้จบ เพราะเรื่องนี้กระทบต่อการทำนาและการใช้ชีวิตประจำวันโดยตรง ขณะเดียวกัน คณะกรรมาธิการทหาร สภาผู้แทนราษฎร ก็เตรียมลงพื้นที่ไปศึกษาและรับฟังข้อเท็จจริง เพื่อนำไปสู่แนวทางแก้ไขโดยสันติวิธี สรุปแล้วครับ ชายแดนไทยกัมพูชายังคงเป็นพื้นที่ร้อนที่ต้องจับตาใกล้ชิด ปฏิบัติการรื้อถอนครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทหารไทยในการปกป้องอธิปไตย แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามนุษยธรรมและความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองฝั่งก็สำคัญไม่แพ้กัน ทางออกที่แท้จริงคงหนีไม่พ้นการเจรจาอย่างสันติเพื่อสร้างความสงบสุขอย่างยั่งยืน วันนี้หมาคาบข่าวต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ